มาทำชีสเค้ก ลายหินอ่อนกันค่ะ
Oh my god
กับโฮจิฉะสตรอเบอรี่มาเบิลชีสเค้กมาทำซอสสตรอเบอรี่กันค่ะ
ชื่ออย่างยาว
ก็เริ่มจากสตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะ กับน้ำตาลทรายการเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวสักประมาณ สาม นาทีนะ พักไว้ให้เย็นเจลาตินค่ะ
บูมจ้า
เจลาตินผงนะคะ กับน้ำเย็นแล้วก็พักไว้ หกถึงเจ็ด นาทีต่อกันที่ส่วนครีมชีสนะคะ
ดีนะ
ตีครีมชีสให้อ่อนตัวเติมน้ำตาลทรายลงไป เอาเจลาตินที่เราบูมไว้ไปละลายในไมโครเวฟใส่ลงไปตีผสมให้เข้าครีมนะคะเราจะตีสองสีนะก็คือครีมเพียวๆกับอีกอันนึงจะเป็นครีมที่ผสมโฮจิฉะนะคะเพื่อนๆก็ตีพักไว้ได้เลยมาที่ตัวบิสกิตบิสกิตนะคะป่นให้ละเอียดเลยจากนั้นตักส่วนของครีมชีสนะคะ
กัน ขอว่าเลย
ที่ผสมเจลาตินไว้อะเอามาผสมผสมเลยจะตักมานิดนึงนะกะกะเอาได้เลย แล้วก็กุลงในพิมพ์นะคะ ส่วนที่เหลือครีมชีสเราจะแบ่งเป็น สอง ส่วนส่วนแรกเราก็จะใส่ในส่วนของตัววิปครีมสีขาวกับอีกส่วนหนึ่งเราก็ใส่ในตัววิปครีมโฮจิฉะนั่นเองนะคะ มาประกอบร่างกันจ้า พื้นเราจะตักครีมชีสสีขาวเนี่ยลงมานิดนึงนะโปะทับด้วยแยมเอาตัวแยมสตรอเบอรี่ตักมานิดนึงใส่ครีมชีสสีขาวนะคะแล้วก็โบกมันจะได้เป็นครีมสีชมพูแบบนี้นะคะ
แช่ตู้เย็นแป๊บนะคะสามนาที
จากนั้นมาลงต่อเลยค่ะสลับโฮจิฉะกับตัวครีมชีสสีชมพูนะคะ ก็สลับสลับไปแบบนี้ได้เลยใช้ไม้ปลายแหลมเกลี่ยๆวาดให้เป็นลาย
เกลี่ย
marble แบบนี้นำแช่ตู้เย็นนะคะ ให้เซตตัวผ้าอุ่นๆนะคะ
ใช้
ประคบประคบข้างๆนะ แล้วก็ดึงออกมาจากพิมพ์ตัดเป็นชิ้นวางโปะด้วยสตรอเบอรี่ตามชอบได้เลยค่ะ
กลิ่นมันหอมมากเลยอ่ะ น้องที่หั่นมาแล้วนะคะ layer ด้านในก็จะประมาณนี้นะคะ อืมโอ้โหทุกคนละมุนมากอ่ะ มันยำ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 แล้วมันก็ละมุนละมุนละลายในปาก แล้วพอเจอซอสสตรอเบอรี่ที่มันเปรี้ยวๆตัดขึ้นมาแล้วมันก็ฮู้ แล้วพอมันเจอโฮจิฉะที่มันหอมๆเค็มๆมันก็ฮู้ขึ้นมาแบบเนี้ย
ใครลองทำแล้วเป็นไงส่งการบ้านมาอวดกันได้นะ